จ้าเอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาสู่เบิ่งจ้า มื้อนี้อากาศเย็นๆทำงานได้จ้าก็เลยได้ซุ่มฟักทองเพิ่มซุ่มหนึ่งจ้า ดอกไม้กำลังสวยจ้า จัดสถานที่ใหม่จ้า รื้อซุ้มฟักทองเก่าออกแล้ว จะปลูกใหม่ เขาเกษียณอายุแล้วจ้า เกษียณอายุแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อากาศเย็นๆอากาศเย็นๆเย็นเบิดมื้อจ้ามื้อนี้ เข้าฮ่มบ่ได้เลยหนาวเลยออกมาเฮ็ดเวียกได้เบิดมื้อเลยจ้ามื้อนี้ เฮ็ดเวียกได้เบิดมื้อเลย ก็เลยได้ซุ่มฟักทองเพิ่มจ้า รอโอกาสนี้มาโดนแล้วจ้า <laughs> โอกาสอากาศเย็นๆนี่ <laughs> ซากพ้อจ้าซากพ้ออากาศเย็น ได้ซุ่มสองซุ่มเลยจ้ามื้อนี้บ่แม่นซุ่มเดียวเลยจ้าพู้นอยู่ทางพู้น เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งพู้นจ้าอยู่โน่นพู้น